สวัสดีครับ กลับมาพบกับผักไม่เคยคิด หรือว่าพริกไม่เคยขาดที่โชว์รูม Perfect Qualify Used Car มาอีกหนึ่งคันครับกับรถเก๋งขนาดเครื่อง พันห้าร้อย cc แต่ในแบรนด์ Honda กับรถ ห้า ประตูครับ รุ่นนี้ไม่มีฐานการผลิตรถใหม่แล้วคือ Honda Jazz คันนี้ หนึ่งจุดห้า ตัว V สีเทาเข้ม สวยงามครับคันนี้ ตัว V หน้าใหม่ปี ยี่สิบ เห็นไหม สิ่งที่เปลี่ยนไปคือไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ ที่เหลือเหมือนกันหมดเลย ล้อมงล้อแม็กขนาดเดียวกันเลยนะครับ แต่ให้ดูสภาพของคันนี้แล้วกัน เพราะคันนี้เลขไมล์เพียง สองหมื่นหกพัน กิโลนั้น ปี ยี่สิบ เป็นไง คอนโซลต่างๆครับ เบาะต่างๆ อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานมากๆ เพราะรถไมล์น้อย จัดๆเลย แผ่นเพจสวยงามนะครับรายละเอียดตัวรถผมจะไม่ได้ลงเยอะ แต่ผมจะให้ดูสภาพเป็นหลักเพราะการซื้อรถมือสอง ท่านทั้งพอทราบตัวรถอยู่บ้างแล้ว แต่ขอให้ดูสภาพเป็นหลักนะครับ แน่นอน Honda Jazz หกสิบ สี่สิบ ได้รถขนาด ห้า ที่นั่งเครื่อง พันห้าร้อย ได้แบบนี้เลยนะครับ หรือว่าสายแคมป์ปงแคมปิ้ง ปูกลางนอนบนรถได้นะครับ วัยรุ่นทำกินขนของเยอะได้หมดเลย พ่อค้าแม่ค้า ยอดนิยมมากใช้กันทุกเพศทุกวัยกับ Honda Jazz หรือว่าเป็นครอบครัวขนาดเล็กก็ตามนะครับ เอามาดูฝั่งนี้กันต่อเลย ดูไวๆ สตาร์ทให้ฟังหนึ่งที กุญแจอยู่นี่ ให้ดูเลขไมล์กันครับ ที่ผมบอกว่า สองหมื่นหกพัน กิโล เป็นอย่างไร เห็นกันไหม สภาพพร้อมใช้จริงๆตัว วี วิทยุเล่นได้หมดทุกอย่าง บลูทงบลูทูธต่อได้ ครบจบคันเดียว คันนี้ไม่ต้องพูดเยอะครับ สภาพสวย อย่างกับนางฟ้า ร้องต่อไงวะเพลงนี้ ไม่รู้นะครับ ที่มันร้องที่จะสวยอย่างกับนางฟ้า อ่าสวยจริงกว่าดารา คันนี้เลยครับ สวยจริงๆ เดิมสนิททุกอย่างครับน็อตฝา มีเรื่องรอยเล็กน้อย น่าจะเคยแกะถอดเคลมสีมา แก้มเดิม คานเดิม นี่คานเดิมต้องสีนี้นะครับ แบบนี้เลย หนึ่งพันห้าร้อย cc ตัว V กับ Honda Jazz ไมล์เพียง สองหมื่นหกพัน กิโล ราคา ห้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาท ตกใจหมด จอง หนึ่งพัน ได้ส่วนลดเพิ่ม สี่หมื่น ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้เท่านั้น ได้รุ้นรับฟิกแมนครับ รับประกันเครื่องกล่องเกียร์สมอง อี ซี ยู และระบบเบรก เอ บี เอส สูงสุด สอง ปี สองหมื่น โลเสีย ไม่ต้องเคลม เปลี่ยนทันทีนะครับ หรือจะเป็นสร้อยคอทองคำครับ มูลค่ามากกว่า สี่หมื่น ถึง เจ็ดหมื่น บาท เพราะว่า มีทั้งสองสลึง สามสลึง พึงบรรจบให้ครบบาท นะครับ และยังมีโทรศัพท์ iPhone สิบสาม อีกหนึ่งเครื่อง คือคุ้มค่ามากจริงๆ โปรโมชั่นนี้ส่วนลดได้เต็ม จัดเต็มได้แน่นอน ใครที่ชอบรถแนวนี้แบบนี้ครับ ห้าแส นแปดหมื่นเจ็ดพัน จอง หนึ่งพัน ได้ส่วนลดเพิ่ม สี่หมื่น บาท ถ้าชอบ เข้ามาโทรได้เลย กดไลค์กดแชร์ด้วย สวัสดีจ้ะ